มาพี่น้องกินข้าวจ้าแกงขี้เหล็กใส่หนังเยอะๆส้มตำขาดบ่ได้พี่น้องจ้า ผัดกะเพราไข่ปลาหมึกพี่น้องมาจากกินข้าวนำกันจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะมาพอกันที่เวลาจะพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะมาพี่น้องคะกินข้าวนำกันบัดที่นี่
ตำบักหุ่งค่ะ
ขาดบ่ได้คือเก่าพี่น้องคะสมาชิกมีสองคนอยู่ตอนนี้เพราะว่าพากันยุ่งนัดกันไปส่งป่า อันนี้แกงขี้เหล็กแม่เอามาให้ แม่เรามักแม่เราหัวที่มักกินแล้วเฮ็ดเนี่ยมันแล้วก็สิแบ่งมาให้กันพี่น้อง ถ้วยบักง่ายหนึ่งขอสดก่อนเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ้วนมาแม่
ครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่
ตำบักหุ่งตำตะโดนเลย ตำแล้วลูกค้าเขา
อุ้ยเป็นแต่แซ่บพี่น้องโอ้ยมึงดู
ครับ เขาเรียกว่าผัดกะเพรา ปลาหมึกที่ทิพย์สั่งมาได้ตำนะพี่น้องมันมีไข่เหรอเรียกเอาไข่ออก เพราะว่าเขาสิตำทั้งไข่น้ำมันมาได้มันเละ
แซ่บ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 
น่ากินเขาจะเสาก้อนหมูหรอจะเรียกว่าเดี๋ยวมานั่งกินน้ำกันเถอะ
แซ่บปะ
ชอบ
ผัดกะเพรายังลูก
กะเพรารวมมิตรครับผม
มาแล้ว
ผัดกะเพราไข่ดาว
โอเค อ้วนมาแล้ว
เนาะ
เท่าไหร่คะ
กะเพราอย่างไข่ดาวครับ กะเพราหมูไข่ดาวหนึ่งกะเพรารวมหนึ่ง กะเพรารวมเอาไข่ดาวป่ะครับ เอาไหม กะเพรารวมไข่ดาวน้ำไข่ดาวทั้งสอง พี่ตะวันเห็ดเขากินต่อลืมเลยพี่ตะวันอยู่ เขากินแม่เลยปลาหมึก
แซ่บไหม
ครับ มันเป็นไห้เป็นไห้
ลูกสาวมันน่ะ แต่ว่าอยากกินตำบักหุ่ง
มาหอดกินข้าวหน้าตำบักหุ่งว่างลงเป๊ะ มันอิ่มค่ะ
แซ่บ
แบบนั้น
จ้ะ
เขาเศร้าตอนเงาใส่แล้วกัน
ตกแรงมาหาถูกว่าได้กินค่ะข้าวแรงพี่น้อง
บ้านกินเขารอบเดียวได้พี่น้องจ้ะ กินเขาจะ11 โมงมันบอกวัน
ค่ะประมาณนี้
พี่นัทมากินก่อนค่อยส่งปลามา
มันเดินนัดเอ้ยเจอของเขาดอก
กินแต่พี่น้องเบิ้งได้เนี่ย พี่น้องก็กินไปแล้วแซ่บใช่ไหม
ขายของดีไรค่ะพี่น้องโอ้ยว่านจะได้บอกน้องว่าเติมมาพี่สามเทื่อสี่เทื่อจะได้บอกน้องว่าเมื่อนี่ละเศร้า เอาเรื่องหน่อยบ่
แม่ หรือห้องนึงหน่อยตัวหลังขนนุ่ม
เอามาแม่มาแม่น้อง เอาอันนี้ใส่อันนั้นอยู่หันเด้อ เนี่ย อันว่าไปล่ะ เป็นขั้นหน่อยบ่ได้พี่น้อง นั่งอิ่ม
แซ่บเนาะถึงข้าวหน่อยก็ว่าแซ่บ
มันอยู่กันอย่างทิพย์เนี่ยข้าวกินแต่ข้าวเหนียวหมูคุณมือพี่น้อง อีสานโดยกำเนิด เรียนหน้าตางามๆสิกินข้าวเหนียวเก่งด้วยค่ะ
มาถึงข้าวเหนียว เขาเจ้าเรามันอิ่มแป๊บเดียวไหมมันก็หิวอีก
มันพี่น้องที่ขาเพื่อนนี่
ว่าน่ะ งานขาล่ะ ขาเลยหลาย มันมีเวลาถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยจ้ะ ดีนะมีน้องลิสากับน้องทิว เบาหน้าร้านเนี่ย มื้อนี้วันที่15บ่
จ้า มัดมือ
วัน14
เราจะสิย้อนตั้งแต่มือลงอยู่เรื่อย
อย่างพี่น้องเมื่อก่อนนะพี่น้องมาจากกรุงเทพ ที่ผัดกับบักฮวงจนที่เจ็บมือ ผัดบักฮวงยังบักฮวงฮะหมดแล้วอ่ะ ยืนตำบักฮวง3 ชั่วโมงเนี่ย
ไม่โซ่เราบ่ได้สิไปทำความสะอาดบ้านเลยค่ะเถ้าแก่น้อยเพิ่นเฮ็ดเอง
มีค่ะ คิว
มาแล้วค่ะ
เนาะเสียงรถมา เอายังจ้า ยำทะเลยำไส้ตันค่ะ
มาได้กินข้าวพี่น้อง
อืม
กินข้าวบ่ทันแล้ว
จ้ะ
ถ่ายคลิปตัวเอ้ย
เขาว่าแล้ว
อั่นถ่ายคลิปต่อตำบักหุ่งก่อน
โอ้ยเรื่องมาสวยมาก
ใส่แมสเว้าบ่รู้เรื่องครับพี่น้อง ขออนุญาตถอดเว้าก่อน จักครกนี่
ตำอีกสองโคกจ้ะ
ตำอีกสองครก
จ้ะ พริกตำป่า นี่ตำแต่7:30ไปปลุกออกกันอยู่ได้ที่นอนเลย
บ่ทันได้อาบฮอดน้ำ ตอนตำครกแรก แต่พี่ก็บ่เปลี่ยนเลยแม่นบ่
ยัง โอ้ยมาขัง มายังจ้า
ไปครับ
อ๋อตำป้านี่บ่จ้านี่ละคงนี่ละ
อ๋อ เบิ่งลูกค้าที่น่ารัก
ขายยำค่ะสั่งยำกำลังเฮ็ดยำ40จ้า เอาเหรียญ เหรียญไปทางไหน เดี๋ยวกันเด้อจ้ะ
หาเหรียญบ่พ้อ
เหรียญมาขอ มือละเจ็บก็ได้ขอบคุณค่ะ เจ็บมือ
ปลาเผาจักโตมื้อนี้40 <laughs>
นี่ลูกปลาจะเสาได้ไหม
ตำหยังบัดนี้
ทำธรรมดาให้พี่เขา
ตำธรรมดา กินข้าวโดนไปบ่หั้นนี่
เขาแป๊บเดียว เปล่าใส่เอาใส่เอาอยู่
เออ สิบ่อิ่มแล้วบ่บัดนี้
อิ่มละ
กินแล้วมา มาเขย่ามันลง
อืม
ท้อง
ต้องใส่ ฮะ
พนักงานข้อยคือบ่ทันมาวะ
ผู้ใด
พนักงานถ้วย เอ้ย ทิว น้องทิว นั่น ไปส่งไสข้อยไปส่งอยู่บ่
มึง ปลาตัวใหญ่ก็จะเอาแล้วเด้อ บ่เบิ่งนัด
ฮะโอ้
แล้วบอกกับนัดแล้วบ่เบิ่ง
กำลังไปส่งของครับพี่น้อง ต่างต่านต่างต่านไปแล้ว
ว้ายลืมต้มปลาแดก
เสียงน้ำปั่นน้องลิซ่าก็มา ปั่นน้ำปั่นให้ลูกค้า คนทาง ฮะ เอออย่าฟ้าวใส่สิเป็นลม สวัสดีแล้วบ่นี่
สวัสดีแล้วกินอยู่น้ำกันเลยเนาะ
อ๋ออยู่ใน
กินอยู่น้ำกันกินข้าวอยู่
กินข้าวอยู่บางหันนี่ อัน ผมค่าอาบน้ำอยู่ครับพี่น้อง ลูกค้าอีกบ่นี่ลูกค้าอีกบ่นี่
อะไรคะ มึงนึงแม่ตำกุ้งสด
อืม
นั่นละไปกุ้งสดนะ
ถ้ากันว่าควรดีไร
เขาป้าบ้านหนูก็ล่องน้ำที่เขาป้า
อืม
ธรรมดาได้แล้วเนาะ เอาขอบคุณ10 บาทจ้ะ
เอาอันนี้แคบหมูกระเบิด
แค่หมูมีอยู่คะ สองอัน เพิ่นพากันบอกกวนดีร้ายอ่ะ เอาอันนี้นำเนาะ60
โอ้
บาท
คลิปนี้แบบเรียวเลยวะ
บอกว่ามวนแท้
มาเบิ่งอิริยาบถของอีนางทิพย์ ในวันสงกรานต์นะครับพี่น้อง
วันนี้ได้กินหรือบ่ตำกุ้งสด ได้กินตำกุ้งสดเบียร์ ถ้ากันกินอยืนบ่ เสียตรงนี้ใส่ไปยังหักนึง ใส่แล้วสั่ง ซาโพดก็ได้กินเผ็ดๆ
อันนี้ให้เบิ่งแบบเรียวๆเด้อพี่น้องเลยบ่เว้า เพิ่นสิว่า เพิ่นสิฟังแต่นำคำเว้าบ่ได้เบิ่ง อีนางทิพย์เฮ็ด <laughs> เบิ่งลูกค้านั่งท่าพร้อม ตำอย่างเดียว อันนี้ก็ตำธรรมดาบ่
ตำปลาค่ะ
อ๋อตำป่า
บ่ลงน้ำค่ะ
วันนี้มันบ่ลงน้ำเขาปลาก็เลยได้กินตำกุ้งสดจ้ะมั้งหั่น
เขาบอกเขาบ่ลงน้ำนี่เขาอู้เขาอยู่
เป็นยังดอกกุ้งขึ้นบก แมน แมน พี่ก็ได้ยินอันนั้นล่ะพี่ก็ได้ยินอันนั้นล่ะ
แม่ถามว่า
อันยังจ้า
ให้ระเบิดตำให้แล้วตำให้ผู้ได้ตำให้แล้วต่อมันนะเอาหนูต่อมันบ่เขา มันบ่ลงน้ำมันสิเข้าปลากันได้ว่าแม่ตำปลูกบ่น้ำเหรอ
เอายังจ้า ก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างในด้วยจ้า
มาส้มตำพร้อมเสิร์ฟ เอาแม่เพิ่นถ่ายยัง
แม่ทาย่ำ
อ๋อ
ไปเบิ่งย่ำไปเบิ่งย่ำ
พาไปเบิ่งยำ พามาเบิ่งยำบัดนี้พี่น้อง อันนี้ยำเดียวเนาะ อ๋อบ่แม่นคนละยำครับ โอ้ย ลูกค้ามาลิซ่า นี่ คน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 ซิมเบิงบัดนี้
ซิมแล้วค่ะแซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
ค่ะ
สุดยอด มาเบิ่งแม่ค้า แม่ค้ามีสองไส้นะครับแล้วแต่ผู้ใดจะเลือกไส้ก็แล้วกันเนาะ บ่ว่าจะเป็นไส้ไปเฮ็ดนั่นไส้ไปเฮ็ดนี่นะครับ
คนละไซ
อมบ่
คนละไส้ค่ะคนละไส้
อันนี้ไซส์คัดพิเศษ <laughs>
เจ็บมือหมก
จะไปยังพากันเล่นแต่มีดแม่ค้าข้อยก็ได้
บ่แม่น มันหัดอย่างหลาย
อ๋อ
เจ็บ
เอานี่
ยำหมูยอ เป็นเท่าไหร่ กระตะกร้ามันอยู่ไหนฮะ เอาไปไว้ในนู้นเลยจะได้ไม่ต้องวิ่งหลายรอบนะก็สิว่าเดี๋ยวรอบหน้าก่อน อันนี้มันเหลือบ่
แพ็คเข้าถุง
เข้าตู้เย็นไว้
แพ็คเข้าถุงใส่ตู้เย็นเนาะ <laughs> แม่ค้าคือบ่ยิ้มเนี่ยเดี๋ยวนี้ อมคุรูคุรูเฮ็ดหยังอยู่ <laughs>
ค่ะบ่มีสิทธิ์ส่วงก็เลยเป็นหน้า
เอา คือว่าตั้งตัน แม่นครับบ้านพี่น้องมันติดสิติดรอบสาม แม่นครับ หนัก100 โลพู้นเนาะ <laughs>
สองคนบ่
แม่น
100 กว่าโลเด้อค่ะ
100 กว่าโล
โอ้เจ็บมือมีดบาดมือพี่น้อง
นั่นเห็นบ่แม่นความข้อยบ่เล่นแต่มีด ฮะส่ง
280ค่ะ
เอานำก้น
อ้าวพี่เอกเอ้ยพี่ตะวันน้อยเนาะขอบคุณค่ะ
เอาสนะมามี
ฮะโอเคพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้สนิทก่อนเดี๋ยวตอนบ่ายสิมีช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าสิพาพยายามถ่ายพี่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะขอบคุณทุกกำลังใจให้เก่าไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ